สวัสดีครับผม อันนี้ลาบยโสเงินล้านนะครับ แนะนำร้านนะครับ ไฟแดงคลองเจ็ดเรานะครับ ครับติดถนนรังสิตนครนายกนะครับ ไฟแดงนะครับ วัดนาบุญนะครับผม กับร้านศูนย์นะครับผม ร้านศูนย์ข้าวหมูแดงนะครับ นะครับ ร้านศูนย์ข้าวหมูแดงลูกค้าเยอะ แวะมาชิมกันได้นะครับผม ไฟแดงคลองเจ็ดเรา นะครับ ลาบยโสเงินล้านนะครับผม ลาบยโสธรนะครับ ขายรุ่น2แล้วนะครับผม ได้นะครับผม ลาบยโสเงินล้าน ได้นะครับ ส่งหมูส่งหมูครับ รายการอาหารครับผม สีชมพูหวานแจ๋วเลย ยูทูบนะครับเบอร์โทรนะครับผม การส้มตำ การเนื้อหมูนะครับ ขายดีขึ้นชื่อลาบเป็ดนะครับผม ก้อยขมต้มแซ่บ ของเจ็ดนะครับผมถนนรังสิตนครนายก เนื้อครับสดๆเลย เสือร้องไห้ ได้ ชิมกันได้นะครับผม ร้านอยู่ติดไฟแดง สามแยกไฟแดงธัญบุรีนะ จอดรถข้างบนได้เลยนะครับผม บนหน้าร้านได้เลย การอาหารนะครับผม เป็นซอยจุ๊นะครับ ก้อยสุกก้อยมะนาวนะ แกงหอม เนื้อย่างคอหมูย่างนะครับ เสือร้องไห้นะครับ เบอร์โทรนะครับผม 88นะครับ 8577 79 YouTube นะครับผมฝากติดตามด้วย ครับ นี่ครับผมอย่าลืมนะครับผมแวะมาชิมกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ฝนก็จะมาแล้วครับบรรยากาศ ดูครับ เลือกฝน ตรงข้ามตรงมิ้นนะครับผมตรงข้ามศาลเจ้า มาแล้วฝน ชิมกันได้นะครับผมลาบยโสเงินล้านนะครับรถจอดตรงนี้ได้เลยนะครับผม จอดข้างบนเลย ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม เป็นกำลังใจให้ แต่มาทักทายกันก็ได้นะครับไม่มาซื้อแต่ทักทายกันก็ยังดี เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็ ขายเงียบๆหน่อยนะครับฝากมาแวะมาชมกันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม ลาบยโสเงินล้านนะครับผม